สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรมพี่ไดโนกับน้องเป็ดน้อยนะครับ กลับมาแจกความน่ารักอีกครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดนี่ ไดโนนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงหรือว่าชุดผู้ชายนะครับใส่ได้ทั้งชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ แล้วก็รวมกับ เซตชุดน้องเป็ดน้อยนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับผมใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของกล่องศพกางเกงนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของไม้กระบองใช่ไหม อันนี้หรือว่ามีดหัวตัดนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับผมแล้วก็นี่เป็น ฮูดนะครับฮูดนี้เป็นเรื่องเป็นแสงด้วยนะครับเอฟเฟกต์แสงสายฟ้านะครับ แล้วคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่ขอสัก50ไลค์นะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go น้องๆคนไหนกำลังมองหาเว็บเติมเกมแบบปลอดภัยนะครับผมพี่ขอเสนอมุมเกมช็อปนะครับบริการเติมเกม Free Fire แบบอัตโนมัติ และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายสะดวกรวดเร็วแน่นอนนะฮะหรือน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อบัตรเติมเกมนะครับผมทางเว็บก็มีให้บริการอีกด้วยนะครับผมสะดวกสุดๆนะครับหรือน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเติมเกมไม่เป็นนะครับให้น้องๆกดมาที่มุมขวาล่างนะครับแล้วกดไปที่ message นะครับผมน้องๆสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ exdgamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมเป็ดน้อยและไดโนซอรัสนะครับ ไดโนไม่ใช่ไดโนซอรัสชุดไดโนอ่ะชุดเป็ดน้อยชุดแล้วก็ชุด เป็ดน้อยสีเหลืองกับชุดไดโนที่แบบเป็น ครึ่งท่อนนะครับเดี๋ยวพี่พายดูนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของชุด เป็ดน้อยนะครับผมใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมสวยชุดนี้สวยแล้วก็มันจะมีหัวแยกด้วยปะไม่แน่ใจนะครับแต่คือทั้งหมดทั้งมวลนี่คือพี่มีหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุด แล้วก็ชุดผู้ชายไดโนนะครับมีรองเท้านี่แยกด้วยนะครับ นี่หัวนี้นะครับผมแล้วก็ชุดนี้สามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับโอ้ใช่ใช่ แล้วก็กางเกงนะครับผมเสื้อวูดนี่มันจะมีเอฟเฟกต์นี่เห็นปะ ก็กางเกงนี้นะครับผมเป็นรูปกล้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล่องศพนะครับ1 ครั้ง15 6 ครั้ง75เพชรนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันแลก ยังไงนะ พี่ไม่แน่ใจว่ามันใช้ กี่เพชรหรือว่ากี่ยังไงนะครับเพราะแบบเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะผม แต่คือพี่มีแล้วไงนะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มในงบ400นี่480นี่ลองดูว่ามันจะได้สักกี่โทเค็นนะครับเพราะยังไงโทเค็นพี่ก็จะเอาไปแลกเป็นในส่วนของอันนี้ได้นะครับ นี่อันนี้ ไปครับ75สุ่มประมาณสัก5 ครั้งก็น่าจะหมดแล้วมั้ง อันนี้แบบนี้โทเค็นหมดเลย เฮ้ย ได้อยู่11 12ประเด็นคือพี่มีแล้วไงมันมาก่อนนั้นแล้วนะครับผมชุดไดโนนี่คือสวย ชอบ ไปครับน่าจะประมาณ 2-3 ครั้งก็น่าจะหมดแล้ว เพราะแบบเป็นยังไงมันก็ได้แบบกล่อง skin ปืนด้วยไงนะครับผมคือกล่องนี้ นี่ อีกรอบหนึ่ง มันมีสิทธิ์ได้ของมาวะอันนี้คืองบ400เพชรนะครับ480อ่ะ500เพชรอ่ะ500เพชรมันตกอยู่ที่เท่าไหร่วะ โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเกือบ200 บาทอ่ะ ไม่ได้ของเลยป่ะคนดู47โทเค็น47โทเค็นในงบ นี่พี่แรกก่อน เลข10ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะ มันมี แต่คือทั้งหมดคือพี่มีแล้วหมดแล้วไงนะครับผมเดี๋ยวพี่พาดูนะ ในส่วนของชุดนะครับ ชุดไอ้นี่มันเป็นกางเกงเว้ยไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ไดโนอ่ะนะครับมันเป็นกางเกง นี่นะครับ ใส่กับข้ามทอง ก็มันจะมีนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเซตเดียวกันหรือเปล่า กล้วยก็ไดโนก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดไดโนนี้มันจะมีเท้าให้ด้วยนะครับ เท้าไดโนเสาร์อ่ะเดี๋ยวขอหาก่อน เยอะจัดเลยนะครับผม สับปะรดมีสับปะรดด้วยสวย นี่นะผมก็ประมาณนี้นะครับผมชุดนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับประมาณนี้เลย
Time to slice and dice.
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ เดี๋ยวไปดูกล่องศพเพื่อดูกัน ชุด มันเป็นชุดเต็มเลยอะ ชุดเต็มอะ เป็นหน้ากากขอหน้ากากก่อน หน้ากากมันก็จะประมาณ ว่าไงวะ แป๊บนึงนะครับขอหาแป๊บนึงนะครับ มันช่างชะเลอะเลอะเยอะซะเหลือเกินมันอยู่ในหน้ากากหรือว่าอยู่ในอะไรวะทรงผมเหรอ หน้ากากมันก็ไม่ได้เยอะนะ300กว่าทรงผมก็300กว่า แล้วมันอยู่ใส่วะนี่นะครับ สงสัยไป ชุดนี้สวยนะครับนี่
Time to slice and dice.
ชุดนี้คือสวยใส่ ได้ผู้ชายและผู้หญิงเหมือนกันนะครับผมเซตนี้นะ
Time to slice and dice.
สวยสวยสวยชุดนี้สวยแล้วก็เดี๋ยวพี่พาดูในส่วนของศพก็จะประมาณนี้นะครับ อุ้ยอันนี้คืออะไรวะนี่สวยอันนี้คือสวย ไม่เคยเห็น ไหนวะ นี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกองศพนะครับ ก็มีอะไรอยู่วะ มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะ ไปที่อาวุธโอ้ ไม้เป็นบอลเหรออ๋อใช่ไม้เป็นบอลว่ะไม่ใช่ไม้ถั่วตัดเหรอ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม มีเอฟเฟกต์แสงเอฟเฟกต์ไฟนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปดูในส่วนของ ID ไก่แล้วกันนะครับว่ามันกี่โทเค็นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันมา อยู่ใส่วะนี่นะครับโอ้ก็ชุด4 59โทเค็น งั้นเมื่อกี้ที่พี่สุ่มไป500เพชรก็ได้มา1ชุดก็ได้มา1ชิ้นแล้วดิ มันก็ไม่ได้แพงมากนะคุณนะ ดูดิ49ไอ้59 49 45 45 40อันนี้คือสามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับนี่แล้วแต่น้องๆต้องการจะซื้อ ไอชุดไดโน30ถูกจัดเลยเมื่อกี้อ่ะถ้าพี่จะสุ่มจริงๆอ่ะ ชุดไดโนนี้มันได้แค่ชุดเหรอใช่ไหมวะ แต่เนี้ย มันได้อ๋อมันได้รองเท้าด้วยงั้นซื้อเป็นแบบ อันนี้กว่า40เนี่ยนะครับผมเพิ่มไปอีก19นะครับก็จะได้รองไอ้เท้าเปล่าเท้านี้มาด้วยนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ก็แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่ขอสัก50ไลค์เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ See you again tomorrow.